มาดูกันครับอีกหนึ่งเคส ถ่ายน้ำมันเครื่อง ดีที่เจ้าของให้ถ่ายน้ำมันเครื่อง คันนี้ ถอดออกมาเจอน้ำตาลทรายครับ ก็เลยต้องแจ้งเขาว่าต้องผ่า ต้องผ่ามาล้าง ไม่งั้นไม่รอด ทำเครื่องจะดีแค่ไหนก็ ก็ไม่รอดครับน้ำตาลทรายกับทราย นี่ไม่ได้ผ่านะ มาดูกันเลย นะขอมากินกันแป๊บนึง ไม่ได้โม้ เป็นเรื่องจริงแต่ดูนะเดี๋ยวมือเขี่ยให้ดู เนี่ย ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า พี่น้องว่าใช่กันไหม
ไม่เชื่อเป็นก้อนอย่างนี้เลย
หาอะไรมาใส่ให้แกดู ผมต้องผ่าดูทุกอย่างต้องผ่าล้างให้หมดแหละครับถ้าเป็นแบบนี้ แต่ดีที่เครื่องยังไม่น็อกนะโชคดียังโชคดีอย่าง เจ้าของไม่ได้ขี่รถหนักรุนแรง ถ้าเป็นวัยรุ่นนะ เรียบร้อยครับ น้ำตาลทรายเจอความร้อนเข้าไปมันก็ละลายนี่นี่ก็ละลายไปส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูในฝาตะแกรงนี่ก่อน อันนี้คือกอง กองโรเตอร์ก่อนจะไปคัด จุดนี้ก็ต้องสกปรกเหมือนกันแหละ แต่ยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่มันขึ้นมาไม่ได้ แต่ถ้าน้ำตาลละลายขึ้นมาหมดแหละมาทุกจุด ต้องผ่าล้างอย่างดีนะครับตอนนี้ชุดหัวก็ต้องถอดมาดู ว่าเป็นยังไง โชคดีที่ถอดน้ำมันเครื่องมาแล้วเห็น นี่อยู่ในนี้ชุดแรก ชุดแรกออกมานิดนึง เหนื่อยใจเลย อืม นิดๆหน่อยๆเห็นไหม เห็นอยู่นะ
อืม
ใส่รวมกันไปเลย
ยังไม่ละลายหมด
นี่กำลังละลายอันนี้ยังเป็นก้อนเห็นเลยว่าเป็นน้ำตาล แต่ถ้ามาเป็นอย่างเงี้ย ผมอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นคิดว่าเศษ ซากอะไรหรือเปล่า แต่มาเป็นเม็ดอย่างนี้ไงเมื่อกี้ ก็เลยรู้ว่าเป็นน้ำตาล อย่าหาทำเนอะพี่น้อง ไปไป